โฉกลับมาแล้วพอดีว่าสหายกิกกี้วอลมาบอกว่าบ้านโดนบุกโฉก็ไม่รอช้ารีบเข้ามากันบ้านในทันที บอกเลยว่าการโดน raid บ้านครั้งนี้แม่งโคตรมัน และตีทีม raid ก็เล่นดีมากทำเอาสหายกิกกี้ของโฉทุลักทุเลทุเรศทุรังกันบ้านซ้อมธงกันหัวหมุนจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย
บังเกอร์เพื่อนเหลืออีกสอง
ดูผมถ่ายเข้าไปดีกว่า
ก็รวดน้ำ
ฝากพิการด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพอผมตายปุ๊บเนี่ยผมเกิดในบ้านช่วยพิมพ์เลย
ได้ใช่ชีวิต
ต้องการคนบ้านด่วนต้องการบ้านด่วน
เลย
ถ้าเจอพี่ยิงไปเลย
พี่ยิงแล้ว พี่ยิงแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมันฉลาดหน่อยมันจะเช็คพี่เดี๋ยวพี่ก็ตายอยู่แล้ว
ใช่พี่เลยพี่พอให้มันหวานเลยพี่ว่าหลังมาต้องยิงแล้ว
เอสทิศเอสทิศเอส
รอไม่ได้แล้ว
ตายตายขัดฟันเข็ดฟันตาย
ของอยู่ทิศ
ดัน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 
ของอยู่ทิศเอส
ซ่อมธงหนึ่ง
เฮ้ย
พี่อยู่
โอเคพี่ซ่อมมา
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่เกิดเตียงนะ
ของอยู่ตรงไหนทิศเอสตรงไหนอะ
ทิศเอสทิศเอสริมป่าแถวป่าไม่ได้อยู่บังเกอร์S S W ของบังเกอร์อยู่แถวๆนั้นอะทิศเอสของบ้านเลย แถวเนินอะ
เจอคนหนึ่ง
ผมอยู่บนหินแล้วในพี่ส้ม
มันถือปืนจากทิศเอส
ไหนก๊อฟหน้าหินหลังบ้านเหรอ
หลังเลยหินหลังกูเนี่ย
กูดัน
กูเห็นมัน
กูช่วย
เห็นละ
ตาย
ตายไหม
เจ็บสองตัวเพื่อนเจ็บอยู่น่าจะตายตรงนั้น
กูแล้ววะสัตว์บ้านกู
เนี่ย
เจ็บหนักเจ็บหนักตายหนึ่งเจ็บหนักหนึ่ง ตรงหลังหินติดบ้านเลย
เนี่ยมันเอานี่ยิงพร้อมกันพี่พีมันเอา RPG ยิงพร้อมกันทุกคนเลยอะ
มันมาจากฝั่งน้ำครับมีของด้วย
ฝั่งน้ำเหรอ
เข้าทุกทางเลย
ไม่มันมาจากบังเกอร์พี่บังเกอร์มีหลายตัวเลย
ใช่วิ่งมาจากทิศ W ก็มี
เรามา regroup ที่บ้านได้ปะ regroup ที่บ้านดันออกไปอ่ะหรือไม่ข้างนอกก็ดันไล่แม่งเลยยิงไล่แม่งเลยไงไล่หัวแม่งเลย
เหี้ยมันจะเก็บผมมันหาผมสองตัวเลย
ไอพี่เราจะขึ้นชั้นบนยังไงอ่ะ
อ้าว
เราขึ้นบ้านพี่ทอมอย่างเดียวเอาบ้านพี่ทอมแตกเอา
ปีนได้ปีน
ปีนไหนพี่
บ้านทอมมี่อ่ะบ้านทอมมี่ไงนี่ไง
ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
เก็บปืนเดียวแล้วเข้าบ้านเลย
รอ regroup อีกชุดหนึ่งนะ
เนี่ยยิงผมแล้วพี่
ไม่เห็นแป๊บนึง
โดนที่ไหนโดนที่ไหนในบ้านเหรอ
ติดบ้านเลยติดบ้านเลย
ซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้าย
ไม่เห็นได้ไงวะ
ไหนวะไอ้เหี้ย
เห็นละ
ตัวนี้แหละวะ
เจ็บ
เก็บปืนเข้าบ้านต้องเยอะ
มาสวนหน้าพี่กัดเลย
เหี้ยจะตายแล้วไม่เห็นป่ะ
อุ้ยเหี้ยโดนสไนว่ะ
ในจากบนเสาแน่เลย
เสาไหนวะ
เสาที่พี่ยิงไง
มันอยู่ไหนพี่
มันชิดบ้านแล้วนะ
มันชิดแล้วมันชิดแล้ว
ชิดบ้านแล้วมันชิดบ้านมันชิดบ้านแล้ว ฝั่งซ้าย
อ้าวตะโขบ เหี้ย
ไปเจ็ดฟัน
ตายไกยองพยองเดช
สไนสไนสไนระวังสไน
อ้อม TW คนนึงอ้อม TW
C4 นี่เสียง C4
C4 C4 ตัวหนึ่ง
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
เดี๋ยวซ่อมอยู่ไปนึงพี่
ฝั่งบ้านผมฝั่งบ้านผมมันวิ่งอยู่
ประตูแตกแล้วนะ เอ้ยกำแพงแตกกำแพงแตกกำแพงแตก
เอาแพ้ฝั่งนี้แตกฝั่งกู โอ้โหสองตัว
ส่งไป
โอ้เสียงตายกันเต็มเลย
มันแตก แตกทางบ้านไหนทางบ้านไอ้นี่ใช่ทางบ้าน
ชื่อผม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 
โอเค
กูใหญ่พิมพ์
เออ ขวาเออ
โดนยิงโดนยิง
ทำไมวันนี้เล่นคนเดียวรู้สึก ไม่กล้าเลยวะ
เช็คก่อน
ไอ้ จัดระวังพี่ ผมดูให้พี่ดูให้ผมมีปืนระเบิด
โอเคโอเคงั้น
มันเติมฝั่งบังเกอร์นั่นแหละของอยู่นั่นแหละ
โอเคผมเจอชุดส้มแล้ว
พี่ก๊อฟข้างนอกเคลียร์ป่ะผมจะไปอุดรู
เอ้ยอุดกล้องดูให้อยู่
ได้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 เดี๋ยวพี่ลงไปช่วย
ไปพี่การช่วยผมดูให้
เอาบูปินให้
พี่ฟังผมหน่อย
อยู่
ข้างในเหรอ ตรงไหนพี่
ใน
ตรงไหนตรงไหน
ทิศ N ทิศ N ทิศ N ทิศ N
ตรงหน้าประตูใช่
ใช่ใช่
ตายตายมุดตายแล้วตายแล้ว
กล้องกูวางบูปินแล้วกล้องกูวางแล้ว
ไปไปไปก็วาง
วางแล้ววางแล้ว
เอาไปยิงบ้านเราครับเอาออกมายิงแม่งเลย
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
ให้พิมพ์จัดการเลยพิมพ์ตาดีข้างบนอ่ะ
จัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
วางเลยวางเลย
เดี๋ยวพี่
แล้วผมไว้พี่ยืนปืนระเบิดทั้งคู่อ่ะ
ใครยิงใครยิงจากไหน
พี่ทิศ A ทิศ A
เหล็กหมดเหล็กหมด ไอ้ถูกของหมดไอ้ของก่อนของก่อนแป๊บนึง
ไหนหลบไหนหลบ
สัตว์เอ้ย
ตรงหินเดี๋ยวพี่ทอมตรงหินใช่ป่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ละฝั่ง S ละ
เฮ้ย
เฮ้ยประตูพี่แตกว่ะ
พี่ซ่อมประตูทันป่ะพี่ตัดไม้เลยซ่อมเลยได้ป่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอ้โหไอ้เหี้ย ยิงจากไหนวะ
ต้องซ่อมบ้านนะเนี่ย มันเอานี่มันเอานี่ยิงบ้านแตกหมดเลยนะพี่
โอ้โห
อะไรก๊อฟ
เนี่ยเห็นป่ะพี่ยิงแตกหมดแล้วต้องซ่อมบ้านแล้ว
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เต็มเลย
อยู่หน้าบ้านเต็มเลยหน้าบ้านเต็มเลย หน้าบ้านเต็มเลยฝั่ง
ตายตายไปวัดตาย
ฝั่งอีออกมาซ้ายมือเต็มเลย
แล้วตาย
ตายตายตายมันตายมันตายแล้วมันตายแล้ว
แตกรถหนามแตก
วางให้หน่อย
ตามมาเต็มเลยสัตว์ขวาเต็มเลยไม่ไหวเต็มเลย
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านตัวหนึ่งตายหนึ่ง
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ตายขัดฟัน
มีสามเมื่อกี้
สวยไหนสวย
ทำไว้ทำไว้ทำไว้
มันเข้ามาแล้วตัวหนึ่งตรงบ้าน
เออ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 
บ้านผมแตก
C4
ยังกูยิงระเบิดกูตัวนี้มันตายเปล่า
รู้แต่เข้าไปแล้วตัวหนึ่งสองตัว
ตัวนี้ถอย
C4 C4 C4
ตายหนึ่ง C4 ตาย C4 ตาย
สวยสวย
รออยู่รออยู่
C4 ตาย
ตายตายตาย
ผมทำอยู่ผมทำอยู่มีตัวเนี่ยมีตัวมีตัวไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
มีอีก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 
ไหนไหนออกมาเล่นไหน
หมดกระสุนหมด
สายสายสายบ้าน
บ้านผม
สายบ้านสายบ้านสายบ้านพี่ทอมสาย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 
รู้บ้านผมยิงฟรีเลย
หาตรงหอคอยอ่ะ
มันกำลัง search มันกำลัง search มันกำลัง search
โอ้ยไอ้เหี้ยข้างหลังกำลัง search ของกระเป๋า
มันกำลัง search มันกำลัง search
ผมดูให้ผมดูให้ผมดูให้ตายปะไหนตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ขวาขวาขวาเพื่อนขวาขวาแล้วขวาแล้ว
C4 นะระวังมันอาร์มทิ้ง
ตายตายตาย
สวย
กระเป๋าเก็บไปเลยมีกระเป๋าแดงกระเป๋าเขียวอ่ะข้างหน้าบ้าน
ไหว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 
เดี๋ยวผมคุบครบรูแตกเองบ้านผมมีรูยิง
กูหาเป๋าไม่เจอ
ก๊อฟนี่ก๊อฟนี่เพื่อนก๊อฟดูจอกูเออเนี่ยเออตอนนี้เออศพตัวนี้หาดิศพมันเด้งหาดิเออ
เป๋าเขียวนี่เหรอ
เราหาดูเราหาดู
เป๋าเปล่า
ขอแดงขอแดงขอแดง
อ๋อเนี่ยยังไม่ได้ search
เอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยจะถึงบ้านอยู่แล้วลมเกี่ยวต้นไม้ตายไอ้สัตว์
TNT
โอ้ยโอ้ย
เก็บเข้ามาพี่ TNT
ใช่ครับ
เว้ยเอ้ยเกมสวะ
ดูไลฟ์ผมหน่อยพี่กันนี่มุม
ตอนนี้ในบ้านเลย
อยู่ในบ้านผมก็ได้นะพี่ทอมมุมเนี้ยดูดิ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
ตัวนี้เล่นไม่ได้แล้วบอกเลยไอ้สัตว์
มันจะเอามาระเบิดธงเว้ยจะต่อเวลาเว้ยเมื่อกี้ดูคำได้
ขอดูทีขอดูที
ดูล็อกหน้าบ้านเลยนะกูไม่เอาอื่นเลยนะ
ผมล็อกได้แล้วครับทั้งทีสบาย
จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วรูแตกสองคนรูแตกสองคน
โอเคโอเคก็
ชิดรั้วชิดรั้วชิดรั้วแล้ว
ไอ้เหี้ยใคร
ล็อกเขาไว้
พี่ทอมเดี๋ยวผมยิงโดนพี่
74U ใครปรับ semi ไว้วะ
สามดันแล้วดันแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยแหลกหายสัตว์เอ้ย
มาแล้วมาบ้านเนนมาบ้านเนนมาแล้ว
ปืนสองกระบอกไอ้เหี้ย
กัดไม่พอพี่กัดถอยหลังพี่กัดถอยหลังพี่กัดถอยหลังโดนระเบิดโดนระเบิดตายแมววัดอีกตัวนึงตาย
สวย
ครับอยู่พี่กัดถอยหลังนิดนึง ผลักรถถอยหลังนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวมันวิ่งออกได้ มันวิ่งเข้าได้
มาอีกมาอีกมาอีกมันมี
ครับอยู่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 
เก็บรถใครอ่ะ
พี่
จอนมาเบลเลตพี่จอนมาเบลเลต
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพี่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพอ
เฮ้ยทิ้งไว้ให้สองกระบอกเลยเหรอ
เออ มีกระบอกนึงเนี่ยเอาไม่ได้
ขอเข้าบ้านก่อนดีกว่า
เข้ายากอะพี่
มัน regroup นะพี่ลักษณะเนี้ย
พี่กันวิ่งรถวิ่งเข้าบ้านทางที่ S พี่ที่ S ที่ S ที่ S เข้าได้อยู่พี่
มัน regroup ปะเนี่ยพี่
พี่มาทาง WS อะ เข้าแล้วเข้าประตูหลังบ้าน
มาแล้ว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 
เอ้ยก็เอ้ยหลบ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 เยอะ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 
เยอะเยอะ
เก็บปืนอยู่มันเก็บปืนอยู่
โอเคผมรออยู่ โนเนมยิงจากบ้านโนเนมได้ป่ะ
ยิงได้ครับยิงสบาย
โอเคโอเคโอเค
ตรงรูบันไดไม่ต้องขึ้นข้างบนนะ ยิงจากรูบันไดอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย
เราเล่นบนหอคอยหน่อยชั้นสองเล่นได้เหมือนกันชั้นสองเล่นได้เหมือนกันไหนไหน
ผมอยู่ชั้นสองนะพี่
ทอมมี่ดักเลยทอมมี่ดักชั้นสองเลย
จอเราเบียห้องพี่อะพี่ออมชั้นสองพี่มีตู้ยาวอยู่อะเล่นได้
ระวังจอนมันอยู่ข้างหลังจอนระวังเข้าเลยเข้าเลยจอน
เข้ามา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 พี่เข้ามาโดดเข้ามาพี่โดดเข้ามา
เสร็จแล้ว
โอเคโอเค สร้าง ตัดไม้ให้หน่อย
ไม่มีไม้ไม่มีไม้
ตัดได้พี่ตัดได้
ข้างนอก
ขวานอยู่ตรงตู้ตรงกับข้าวพี่ ไอ้ตู้ผ้า
อุ้ยหลังบ้านมีเพื่อนหลังบ้านมี
โอเคโอเคชิดเลยใช่เข้ามาเลยใช่
ปิดประตูป่ะปิดประตูเมื่อกี้
ปิดครับปิดทันปิดทันพี่ปิดทัน
โอเคโอเค
ไหนก็หลังบ้านไหน
แถวนั้น
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ข้างในนะไม่รู้ว่าแถวนั้น
ตายชาบูอยู่ใต้ถุน มาอีกตัว
ผมเก็บไว้ก็มีอยู่แล้ว
ตายเข็ดฟัน
ขวานไม่ได้
ตู้ farming ตู้ farming ตู้ farming มี
รูแตกรูแตกรูแตกสองตัวรูแตกสองตัว
ค้ำหน่อยค้ำหน่อย ไปหนึ่งเอากระสุนไปหนึ่ง
แป๊บนึงไม่มีคนค้ำล่างบ้านเดี๋ยวค้ำให้ก่อน
พี่การสร้างไงเอาพี่การสร้างก่อน
สุ่ม
เดินหน่อยก๊อฟเดินหน่อยก๊อฟ
โคตรเฮียเลย
ว้าเพื่อน
ก็เห็นแวบๆไอ้ที่ยายกูทำไงไอ้สัตว์แรนดอม
สุ่มแม่งเลยแรนดอม อุ้ยเฮียโดนแม่งปาระเบิดเข้ามาก่อน
ไอ้ไหนอยู่ประตู นอกรั้วนอกรั้วนอกรั้วนอก
เฮ้ยมันจุด
TNT ซ่อมธงหน่อย
จุด TNT โยนเข้ามา
ปิดประตูปิดประตูด้วย
เฮ้ยมันหมดบุกแล้วมันหมดบุกได้อย่างเงี้ย
ได้อยู่ทีโยงเข้ามาได้
มันจะระเบิดหอคอยมันจะระเบิดหอคอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย
ฮะ
ตรงไหนเนี่ย
กล้องมาข้างหลังกล้อง
เข้าฝั่งไหนวะเนี่ยยังไม่รู้เลย
บ้านโนเนม
เข้าฝั่งทิศ W อะพี่
ไม่เห็นนะพี่วิ่งอยู่
ไม่เห็นนะบ้านโนเนมไม่เห็นนะ
ผมไม่เห็นเลยได้ยินแต่เสียงระเบิดไม่เห็นตัวมันเลย
จอมแพงเปล่า กำแพงเจาะกำแพงนอกเจาะกำแพงนอกมีระเบิดหย่อนไหมพี่
เห็นแล้ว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 เห็นตัวละ
เปิด
อยู่นี่อยู่ตรงรั้วเลย
กำแพงไหนกล้อง
อยู่ตรงรั้วเลย
กำแพงนอกกำแพงนอก
ป้อมเลยตรงป้อมเลย
ตรงป้อมโนเนมใช่โนเนมใช่
ใช่ใช่ป้อมโนเนมเลย
ใช่มันเจาะกำแพงนอกตั้งแต่ไม่กล้าเจาะกำแพงนอกเข้ามาเลย
วิ่งทิศเอสละ
เห็นแล้วแล้ว ติดกำแพงเลย
ใช่ติดกำแพง
ไอ้เหี้ยทำเตียงตรงนี้เลยอะตรงเนินอะ
ตายชาบู
ทำมาอยู่ เล่นเลย
อย่างงี้แม่งหมดมุกอะพี่
มันหมดมุกแล้วมันหมดมุกแล้ว
หายไปไหนวะ
เขาระบอกเขาระบอก ใครวิ่งข้างหลังข้างล่างมีคน ข้างนอกมีคน
ตาย
สวยกล้อง
เตียงฟังแล้ว
เตียงใจ
เตียงใคร
เตียงไม่รู้ตรงนั้น
เออพี่ทอมทำอะไรพี่
กูดักรู้แต่เลย
พี่โนสไน
เอารถถอยหลังหนึ่งพี่ทอมเอารถหลังถอย
เหี้ยสองตัวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ข้างล่างของพี่กัน
เข้ามาแล้วสองตัวใช่
ที่ไหนพี่ที่ไหน
โอ้โหไอ้สัตว์
รู้แตกรู้แตก
รู้แตกรู้แตกอ่ะ
วับวับ
อ้ายวาร์ปชิบหายเลยยิงไม่โดนเลยเฮียมันไม่วาร์ปบ้างเหรอวะ
ไม่พี่เห็นนี่เห็นตัวมันวาร์ป
ตายตายแมววัด
ใครขึ้นมาวะ
เหลืออีกนะเหลืออีกนะเหลือ
ลองหน้าประตูอยู่
ทำเตียงที่ไหนวะเราอะ
ไหนชิดรถตรงกูไหนสองตัว
ยิงโดนเม็ดตัวเองแล้วกล้อง RPG อ่ะ
ไหนวะก็ไม่เห็นเลย
โดนกำแพงบ้านเราเองนะเว้ย
TNT TNT TNT
เอาปืนกลยิงดิ
อ๋อกำแพงนอกกำแพงนอกซ่อมธงหน่อยซ่อมธงหน่อย
ระวัง TNT ตาย
ผมเข้ามาผมเข้ามา
ข้างล่างใช่ข้างหลังแค่ไหน
ชาบูบังชาบูหินที่ทั้งที่เหินน่ะ
เอาตายแล้วโดนระเบิดแล้วโดนระเบิดแล้ว
กำแพงนอกกำแพงนอก
หมดสองตัวหมด
ข้างล่างข้างล่าง
ตายคู่ตายคู่
เก็บ TNT เข้าหน่อย TNT เข้าหน่อย ปืนเต็มตัวเลย
โอ้โห หยิบปืนไม่ได้เลย
เอาหลุด กูหลุด
ออกมาตรงผมหน่อยครับ
40 นาที
ทีเหลือลูกเดียว มันจุดปลาได้เหรอพี่
ปลาได้ปลาได้
หยิบใส่มือใช่ไหม
เออจุดก่อนหยิบใส่มือแล้วก็จุด
แล้วก็จีใช่ไหม
ใช่
จุดเลยแล้วก็กดจี
ไม่สองคนตอบไปสองวัน ลุยเพื่อน
ปืนหน่อยเอ้าเฮียปืน
อยู่ในห้องกูอยู่ในห้อง
ไอ้เฮีย
ได้รีโนเวทบ้านเนี่ย
เฮียมันเข้ามาแล้ว
ออกได้ปะเนี่ย
จัด
ออกได้ปะเนี่ยห้องส่ง
อย่าเพิ่ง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 ดูให้
โอเค
ปืนใช้ไม่ได้สักอันเลยเฮีย
ออกมาเลยพี่ออกมาเลย
เข้าเกมอยู่
เงียบยัง
เช็คล็อกหน่อยครับเช็คล็อกหลังเลยเพื่อน เปิดได้
เทียนหมดแล้วนะ
ดูแตกดูแตก
มาแล้วพี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ใช่รูแตกรูแตก
ตายตายตาย ตายหนึ่งนะตายหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
อุ้ย โดนสไนยิง
เละแล้วเริ่มเละแล้วพวกมันเริ่มเละแล้ว
แต่ว่ามีกระเป๋านะ
เฮ้ย ไอ้ยิงใคร
เปล่าผมโดนยิง
หน้าบ้านดูแตกมารูแตกดันรูแตกดันกล้องค้ำไว้กล้องด่านแรกค้ำไว้กล้อง
โอ้ยของไข่ไอ้เหี้ยระเบิดมือ
หลบหน่อย
ไหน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 เข็มที่พื้นไหน
เอาไป
ไหน
มาเข็มพี่
โอเคโอเค
น่าจะหมดแล้ว
พี่ทอมตามมาพี่ทอม
ชิบหายแล้วเข็มหมดพี่
ตู้อื่นไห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 นตู้อื่นไหนดูดิตู้อื่นนี่ปะ
หมด
พี่
มีดิ
ผมขอเอาพี่เอาไปยื่นให้มือผมได้ไหม
ไป search ได้ไหม
เหลือ10แล้วพี่
ได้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 
ลงเลยนะ เป๋าเยอะกัน
ที่พื้นไหนที่พื้นที่พื้น เหยียบพื้นลงเลยสัตว์
เลยเนี่ย
พี่ทอมมีระเบิด
มาสิ
ระเบิดไหมพี่
เอา
ระเบิดไหม
ขอด้วยนะอีกอันหนึ่งอ่ะ
ได้
อันหนึ่งอ่ะ ที่ชอบโดนตุ๋ย
เดี๋ยวผมจะเปิดรูให้นะพี่แล้วพี่ปายัดเข้าไปเลยให้เละหมดข้างใน
พี่เพียไป
ดับเลยดับเลย
คุ้มตรงนี้ปะ ทอมมี่ไปไหนแล้ววะทอมมี่
กับอาร์ต
การหาของไอ้ก็เก็บของเพื่อนเก็บปืนในบ้านนะครับ
เก็บหมดไอ้สัตว์
เอ้ยที่ไหนมึงแม่เอาสมกเติมรูแตกดิเฮีย
ยัดเข้าไปเลย
ได้แผ่นนี้ได้แผ่นนี้ได้แผ่นนี้ได้เดี๋ยวเล่นด้วย
อันนี้ผมเอาแก๊สนะพี่
เออเอาแก๊ส
ยังไงมันก็ต้องเดิน
เลย
ยังไงมันก็ต้องเดินพี่
หิน NW หิน NW ตัวนึง
เดี๋ยวเติมแก๊สเรื่อยๆนะ
บ้านครั้งเนี้ย
เฮ้ยมันอยู่พี่มันอยู่มันซุกมันเล่นเอาเรื่องนะ
เพื่อนเขาหา
เล่นดีนะ
เพื่อนเขาซีโฟให้เราสองลูกเลยเพื่อน
เฮ้ยเออคุ้มเลยพี่
สองลูกเลยนะ
ไม่ตอนเนี้ยถ้าเราไปเก็บบ้านมันได้เห็นไหมมันออกมาเรื่อยๆเลยครับแล้วผมก็ยิงมันตายเรื่อยๆเลยตรงนั้นนะ
เรามาเก็บปืนหน้างานด้วย
พร้อมยัง
มาเก็บปืนหน้างานด้วย
รอเวลาหมดรอเวลา
ในบ้านหมดยังในบ้านหมดยัง
ต้องในบ้านให้ชัวร์ก่อนเพราะเหลือยังเหลือ
คาดว่าตอนนี้แม่งกำลังทอยกล่องหนีแล้วแต่ผมซ่อนไว้แล้วกล่องหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วออกมาแล้ว
ดันอีกครับเอ้ยทิศอีครับระวังเอ็นในทิศเอ็น
เห็นแล้ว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 
โฉไปแล้วเหรอเจ้าโฉ
ขอชีวิตหนึ่งพี่
ไหนไปด้วยนะ
กูขอเอามึงหน่อยดิไอ้สัตว์มาดิ
ไหนวะ
เข้ามายังเข้ามายัง
ไปนะเพื่อน
เข้ามายัง
ไปนะ
เออ
หน้ารถแตกตัวนึง
ไหนอยู่ไหน
กำลังวิ่งเข้า
บังเกอร์พี่บังเกอร์
เจอกันเจอกัน
มาแล้วก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่บังเกอร์สงครามโลก
รอเลยบ้านที่มีสองทางเข้าอ่ะไหนนึกออกใช่ไหม
นึกออกนึกออกครับ
เข้ามาแล้วสองคนสองคน
ลองดูนะเพื่อน
รอ
โนเนมแม่งโนเนม
สองคน
พร้อมแล้ว
โนเนมฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยวิ่งอยู่จึ๊กจึ๊กแถวนี้เลยโนเนมมองชื่อเฮ้ยมันไข
ตายตายหนูชอบมาลี
มันจะเข้าประตูหลังประตูหน้าติดรถแล้วมันขาย
หมดก๊อกแล้วพี่
ตาย
ไปไม่ได้แล้วเดี๋ยว
โดนระเบิดกู
ฟองโอ้ยแม่ปืนตรงนี้มีตัวพี่จอนหน้าพี่ไอ้สัส
เอา
เพื่อนขายเหรอ
เลือดตก
เพื่อนขายเหรอผมเพื่อนขายเหรอเพื่อนขายเหรอตรงนี้ปะเนี่ย
ไม่ยิง
มันสะดออยู่โนเนม
ตรงไหน
หน้าประตูเนี่ย
ประตูเล็กเหรอ
ย้อยระเบิดไปได้ไหม
ใช่ประตูเล็กประตูเล็ก
ไม่มีนะ
เล็กชั้นนอกใช่ไหมพี่
ชั้นนอกหรือชั้นใน
หน้าชั้นในนะ
ชั้นในอ่ะ
ชั้นไหนนะเนี่ยชั้นไหนหน้าผมเนี่ย
ตายคนสะด
โอเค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 
เต็มหน่อยเร็วเร็วเร็วอุ้ยมีคนผมเปิดประตูไว้ผมเปิดประตูไว้
เหลืออีกล็อกเดียวนะเมื่อกี้นะ
อีกล็อกเดียวใช่
มีเคมอรออยู่เอาเคมอหาย
ประตูชั้นนอกเอาล็อกประตูชั้นนอกมาใส่หน่อยดิผมเปิดประตูทิ้งไว้เมื่อกี้
ได้
เก็บสามอะครับ
สองนัด ยิงจากไหนวะไอ้สัตว์
เฮ้ยในบ้านในบ้านในบ้านเข้ามาแล้วในบ้านเข้ามาแล้วตรงรถเลย
มันเจ็บมันก็เพก
ตาย
สวย
อ้าย
เย้ยิงโดนกันเองไอ้เหี้ยเนี่ยยิงโดนกันเองแล้ว
ตายสองตายสอง
โอเคโอเค
รวมพี่ด้วย
ไม่ได้ยิงนะผมไม่ได้ยิงนะพี่ผมไม่ได้ยิงนะ
รวมพี่ได้ปะ
ไอ้กล้องได้ยิงพี่
ไม่ผมไม่ได้ยิงพี่ผมไม่ได้ยิงพี่
พี่รู้ว่า
ด้วยความสัตย์จริง
พี่กำลังวิ่งไปต่อยไปเลยพี่เมื่อกี้
กูเล่นเหมือนเอเปกเลยไอ้สัตว์วิ่งใส่วิ่งใส่อย่างเดียว
โอ้ของไข่บ้านเลยเว้ย
เคยตัวไงเคยตัวไง
ดีพี่เอา SMG ไว้
ในเวลา
การ์ดห้องพวกผมเนี่ยพี่ได้เลยพี่การ์ด
เฮ้ยช้า
กูอยู่คลังสมบัติไอ้สัตว์มาเดี๋ยวครับ
ห้องพวกผมเนี่ยได้เรื่อยๆพี่
เนี่ยมันอยู่ตรงบ้านโนเนมตัวหนึ่งอ่ะ
เหมือนปืน refill
มันอยู่ชิดบ้านโนเนมตัวหนึ่งผมยิงไม่ได้พี่การยิงได้ปะ
ได้เวลารีโนเวทบ้านครับ
ได้เวลาเติมของด้วยเรา
เออ
ไม่ได้ฟาร์มนานแล้วปืนเผา
ไม่ได้ลงบังเกอร์นานแล้วนะเนม เพราะมึงเอาทูบอกซ่อมของไอ้พวกไอ้เพื่อนเดี๋ยวไปหมดเพื่อนใกล้ละ
ถูกไหม
ทูบอกห้องทงเอามาใส่มาซ่อมห้องซ่อมตู้ใส่หน่อย
เดี๋ยวได้ไปเลย
ตายสองตัว
เอาได้โอ้
พี่ยิงไม่ตายว่ะ
ตายสามตัว
โอ้ยพี่กันนี่ก่อนจบสี่ป่ะ
มันอยู่ตรง
ไหนอยู่ไหน
สามตัวตรงบ้านโนเนมสามตัวผมออกไปยิงไม่ได้
โอเครอ
มันชิดบ้านโนเนมเลย
โอเครออยู่ เข้ามาแล้ว
เข้าบ้านไปแล้วตัวหนึ่งเข้าบ้านไปแล้วตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่งั้นหมด5-6ตัวเย็ดแม่
กระสุนหมดกระสุนหมด มันสะเดาะไอ้เหี้ยอะไรจ้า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  โอ้ยโดนระเบิดผมโดนระเบิดผม
แล้วผมวิ่งมาโดนระเบิดพี่อีกแล้ว
กูอยู่ห้องทงอ่ะทำไงอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างๆกู
ซ่อมไปซ่อมไปซ่อมไป
ซ่อมแล้วพี่ซ่อมแล้วครับ
ห้ามเปิดห้ามเปิดนะห้ามเปิดนะถ้าไม่บอกว่าเคลียร์แล้วห้ามเปิดนะ
ยังไม่เคลียร์
ห้ามเปิดเด็ดขาดเลยนะ
เฮ้ยหมดเวลาแล้ว
ยังมันเซิร์ฟต้องดี
มันหอกข้างกูเนี่ย มาแล้วมาแล้ว สองตัว อยู่ข้างกูเลยเนี่ยขนาดกูเลยเนี่ย
ไอ้ในบ้านในไอ้บ้านในบังเกอร์นี่ไม่มีอะนี่พี่
นี่ครับ
เข้ามาเพื่อน ไอ้เหี้ยอ่ะเทอมรีแม่งลมควันกูไอ้เหี้ยแม่งลมควันกู